สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้มาถึงบ้านจะรวยแล้วครับ เดี๋ยวคลิปนี้ ตอนแรกผมนึกว่าไม่มีใครมาเนาะแต่ก็ มีทีมงานรถ หกล้อนะครับ แล้วก็รถพ่วงมา เดี๋ยว ผมเอาเสื้อมาว่าจะไปแจก คนที่อยู่ในงานแหละ อันดับแรกก็แจก ทีมงานรถดั้มที่มาร่วมทำบุญก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเอาเสื้อก่อน เดี๋ยวเราไปแจกเขาเลยมะ นู่นเขาน่าจะอยู่ตรงนู้นครับไป โอ้ อันนี้มาแบบอะไรนะเบบี้ดักเลยอ่ะ โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ มากี่คนเนี่ยสวัสดีครับเอ้าเจเต้ มา มา วันนี้เอาเสื้อมาแจกมา ใครใส่ได้บ้าง เลือกเอาเลยครับ
เกี่ยวมาแก้เนาะ
อ่ะ
ไม่ได้สีขาวแม่จาน
เลือกเลยครับเลือกเลย
เอ็มเอาสีอะไร
ใครใครเลือกช้าไม่ได้นะจะบอกให้
ไม่อย่าอย่าเอาสีแดงเหมือนจานโอเด้อ
ฮะ
แขนยาว
แขนยาวแขนยาว
แขนยาวนี่แหละ
โยสิเขา
โยสิเมา
เอาเร็วเร็ว
เอล
ดูเบอร์ด้วยดูเบอร์ด้วย
เอ็กซ์ แอล มักไปโอ้ยเจ้า L
เบอร์เบอร์เบอร์ L นี่เบอร์ L พอดีเลย
นี่นี่เลือกไปเลยดิ
นี่สีแดง
ผู้ยกเองจะหอม
อยากได้เบอร์ L อ่ะแต่ไม่สีแดง
เอา เอาสีแดงดิ
แต่เราอยู่โอ้ย
L ที่ใส่เบอร์เบอร์ L ได้ไหม
L ได้
ผู้ยกเองแอลนะ
เอา
ใส่เลยดิใส่เลยดิ
บอลมาร์นะ
ใส่เลยใส่เลยใส่เลย ใส่เลยใส่เลยใส่เลยใส่ดูดิ
หน้านะ
พอดีไหม
ไอ้จอเลยที่หอมเดี๋ยวเดี๋ยวเอาที่หอม
เสื้อดำ
โอ้มันมีแขนยาวกับแขนสั้นหมดพี่
เสื้อติดสีแดงไม่ไม่แขนยาวหมดเลย
อ๋อ
ไอ้แม่นี่ไม่เอาหรอ
นี่สีสีแดงนี่
เบนที่ไหนเรียกผิดแล้วเงาะด้วย
เงาะ
ไม่มี
สิงโต
สีแดง
มีแต่สีแดง
เอาไปสองตัว
เฮ้ยหมดให้
ไม่มี เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล บ่
ไม่มีไม่มี
สรุปครบเลย
เดี๋ยวกินตัวไว้นี่วะ
เอาสีแดงไว้เลย
เอ๊ะแดง เอ็กซ์ แอล มีนี่
นี่ใช่ L พี่
เอ็กซ์ แอล
ผมนี่แหละผมผมใส่ L อันนี้อะไร นี่ L
โอ้ยนักเอามาว่า
เอา X L
ไม่อยากขับรถมา
สามสี่ห้า
ขับรถพอเลย
เจ็ดอ่าเหลืออยู่เจ็ดตัว ได้ครบกันหรือยัง
เอา L เลย
ครบยัง
L ใส่ได้
ไหนอ่ะ
เอ็มเอาไป
มานมอน
โมน่าจะนับหรอ
ไอ้ตั้มอะไรนะตั้มทำท่าอยู่ไหน
โอ้
ฮะ
บรถ
นี่ทีมงานช่วยที่ไหน
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ไปศาลาครับ
จ้า
ครับ ครับ
ขอให้เจริญเจริญนะจ้า
ครับผม
เยอะๆนะครับทีมงาน
พอดีเลย
ขอให้ได้เมียเยอะ
จ้า
ใส่เสื้อเบอร์อะไร
ใส่เสื้อ L จ้า
เบอร์เบอร์ L บอก
อ่าใส่ใส่เลยวันนี้บอก
ใส่ดูดิ เอามาแจกเนี่ย
จ้าขอบคุณค่ะ
ปีใหม่
ใส่ L ใช่ไหม
ใส่ L
จ้าจ้า โอ้โชคดีมากเลยนี่โชคดีปีใหม่ ขอให้เจริญเจริญทุกคนนะคะ
ผมว่าไม่ถึงศาลาหรอก หมด หมดก่อน
นี่พวกพนักงานเสิร์ฟเนาะ
ไอ้ว่าจะเอามาแจกอยู่นู่นแหละ
เออจ้าจ้า
แต่พอดีเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ทีมงานที่เขามามาช่วยก่อนเนาะ
ขาย
อ่า ให้ทีมงานรถดำมาช่วยก่อน
จ้า จ้าจ้าให้ป้าใส่เลยใช่ไหมเดี๋ยวไปเปลี่ยนที่บ้าน
ใส่เลยใส่เลย
จ้าจ้า
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
เปลี่ยนอะไรพี่
เปลี่ยนเป็น เอ็กซ์ แอล L มัน
ใช่เบอร์ L ใส่ไม่ได้หรอก
โอ๊ต
แต่อันนี้เบอร์ L นะเนี่ย
มี เอ็กซ์ แอล เหลือไหมมันมันจะเล็กนิดหนึ่งอะ
ไม่เล็กหรอกพี่พอดีเบอร์ L พี่ใส่พอดี
ลองกิน
ครับ
แต่อันนี้ L นะเนี่ย
ไหน
ก็เบเนี่ย ไม่เนี่ยตัวนี้เนี่ย
นี่นะของตี้ต้องใส่ เอ็กซ์ แอล ใส่เบอร์ L
เสื้อมันไม่เท่ากันนะ
อ่า มันจะอวบหน่อย
อ๋อก็ที่เมียเนาะ
เออแล้วกี่ตัววะ
ฮะ
หนึ่งสอง
นี่เลยตัวนี้
สามสี่
เราไหม
ห้าเอาเหลือห้าตัว
ใช่ไหม นี่ซอยซอยลง นี่ ซอยนี้ไปแล้วก็
ไว้เอาไปฝากลูกพี่เองตัวหนึ่งวะ
ไป
โต้พี่ร่างเหรอ
ใส่เบอร์อะไร
L ครับ L
เบอร์ L
นี่เอาสายมา
เอาขอบคุณครับ
ใส่ดูดิพอดีไหม
ยืมไปฝากทีมงานหน่อยดิ
ฮะ
นี่ก็ซอยนี่
ไปฝากทีมงานหน่อย
ฝากทีมงานด้วย
พี่โตโต้เหรอ เดี๋ยวแกร้องไห้อีกปล่อยแกทำชั่วโมงคนเดียวด้วยเนี่ย
อยู่ไหน
อยู่แถวเมืองเลยครับ
เบอร์อะไร
ไม่เราทำคนเดียว
ไอ้โต้มันต้องใส่ เอ็กซ์ แอล ไม่ใช่เหรอ
เอา L ไปให้พี่ร่างก็ได้ พี่โต้แกใส่ L ได้ไหมว่าว่า
หมดเลย
พอดีพอดี
สามตัว
รอเลย
เออ พอดีเลยว่ะ
แดงเป็ด
ดูข้างหลังดูข้างหลังไง สีแดงก็สวยนะ
เดี๋ยว
เนาะ เดี๋ยวพาไปดูรถดำหน่อยมาอีกคันหนึง
สองสามไม่เอารอหลังมาฝากผมเลย
โอ้
ไม่ไม่
เอาเลยสีแดงอ่ะ
สีแดง
สวยเลย เย้
พอดีเลย
พอดีพอดีพอดี
เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล
สวัสดีครับ ฮะ แจกเสื้อ นะ ใส่เบอร์อะไรใส่เบอร์อะไร เบอร์อะไร อู้ เอ็กซ์ แอล มีไหมเนี่ยเดี๋ยวดูก่อน สงสัยมันจะหมด
โอ้คนอะไรใส่ใหญ่แท้ใส่ เอ็กซ์ แอล
เหลือแต่เบอร์ L พี่ ใส่ได้ไหมเนี่ย เฮ้ยเหลือตัวนึงเหลือตัวนึง
อืมพอดีเลย
เอาลองดูลองดู ได้มั้ย ได้เยอะลอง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 ใส่ดูสิ
ถอดเลยถอดเสื้ออันนั้นออกเลยต้องใส่สีแดงนะ
เออ เหลือสองตัว เหลือสองตัวสุดท้าย วันนี้มามาเยอะครับ มาไม่เยอะไม่ได้ไม่ได้บุกเยอะ
เดี๋ยวมาน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ไม่รู้เหมือนกันผมก็เคยเห็นเพิ่งเคยเห็นเลย
ในรถเบนเบนในรถเอง ฮะ คันนี้บ่
เดี๋ยวช่วยก่อน
นี่เราลูกใหม่ต่อเพิ่มทรัพย์พี่ปิง นี่ แค่แอบซื้อ
เนี่ย
ใช่ นี่แหละเขาไม่
ทำไมรถเองมันเชิดหน้าเลยเบน
ของเข่งเหรอ
โอ้
เรา
สองเข่งต้องถอดมังคุน
รอใครรอรอพิวุฒ
แล้วเตเต้เขาอยู่ไหนวะเนี่ย
นี่เหรอ
เดี๋ยวรอพิวุฒใส่ปูนมาครับ
อะไรนะไม่ได้ขุด ไม่ได้ขุด
พี่พุทธโทรบอกว่าเอ็งออกมายัง ยังครับแล้วพี่พุทธอยู่ไหนแล้วพนมดงรัก
ถึงนี่แล้วใกล้ถึงแล้วตะวัน
เกือบถึงแล้วอีกนิดเดียว วันนี้เสียเราจะมาดิฟรถพ่วงโชว์นะครับ
โอ้จูบานบนน้อง ไปได้จูบาน
ก็กีตาร์กีตาร์เนาะ
บาดองคนประเวทเลย
เฮ้ยเลือดลามมาเลยนี่
บาน
ฮะ
ไอ้
โดนไปเลยไกลเลยไหม
คือคือเนี่ยประเวทแล้วจนดอกคนเลย
เด็กกระจะมุเราช่วยเนี่ยทอยเลยนะ
อารามบอสก็จะเนยหม นี่แหละ
คือสืบดามอนหรือเปล่า
นะ
ดามอนนี่
มอนเลย
ลองดูดิ
อืม
ฮะ
ดามอนนี่
ดามอน
ดาบมอน
รถเขามาเก็บส่วนพี่หรือเปล่า
เก็บเก็บสวย
พี่ข้ามมาสุรินทร์เหรอ
ดาบมอนดาบมอนยังเก็บอยู่บ่
เก็บอยู่เลยนะ
โอ้
โดนไปแล้วนะ
จริงนะ มีคนตัดไม้ไหมมีครับ แล้วกิจกรรมไม่โคย ข้อมือไหนก็ล็อกอ่ะอธิบายนี่ มีคนตัดไม้ไหมครับมีครับไม่จับไม่โคย เออนี่ไง
ใส่ดูพี่ใส่ดูดิ พอดีไหม
โคตรมึน นู้เราทายไปมึงมือตื้อบ้างเหรอ อะไร
สิ
ที่แต่น้ำหอมด้วย
บาปตั้งแต่เช้าเอ็มว่า
โอ้
เอ็มเมื่อไรจะมา เดี๋ยวนี้นะ
นี่บอกปีศาจสิบโมงยังไงอ่ะอ่านเจ็บแล้ว
น้ำเป็นชั่วโมง
นู่นนะนู่นนะตังตังรถอะไรมันก็เลย
ปันเอาตรงนี้ให้ เบอร์อะไร ได้ไหม
เสด็จเสด็จทีมไหน
ยืดเอาด้วย ไปยืดยืดเอา
หนุ่มเสื้อแดง
ผมติดปลาโอ้นุสาระเคยมีห้องน้ำแต่
เดี๋ยวรอพิวุฒพิวุฒแกกำลังใส่ปูนมา
เอ็งอะไรอาบยังนั่นน่ะ
รออยู่นี่แหละค่อยไป
อาบเร็ว
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ไม่ใช่ลุกมาเลยเด้อนี่
อ๋อ